บทที่หกสิบเก้าหลวงพ่อศุขวัดคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อช่อสมภารวัดพรหมบุรีได้รับการบอกเล่าจากพระเจริญว่า จะครองกาสาวพัสไปจนตลอดชีวิต ก็อนุโมทนา ท่านมองไกลไปกว่านั้น ในอนาคตภิกษุรูปนี้ต้องเป็นสมภาร เป็นเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอไปจนถึงเจ้าคณะจังหวัด และจะช่วยจรรโลงพระศาสนาให้วัฒนาสถาพรสืบไป หลวงพ่อครับ ผมจะมาขออนุญาตไปเรียนวิชากับอาจารย์เชย ศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อศุขวัดคลองมะขามเฒ่าครับ เขาเล่าลือกันว่าท่านเก่งมาก สามารถใช้คาถาอาคมช่วยเหลือญาติโยมให้พ้นทุกข์พ้นร้อน มาเป็นร้อยเป็นพันรายแล้ว ผมอยากเป็นอย่างท่านบ้าง พระเจริญกราบเรียนหลวงพ่อช่อในเย็นวันหนึ่ง เป็นความคิดที่ดีทีเดียว ฉันขอสนับสนุน ถ้าท่านมีคาถาเรียกเงินเรียกทอง ก็จะขอเรียนจากท่านด้วยนะ ฉันกำลังคิดว่าจะสร้างโบสถ์สักหลัง เห็นว่าต้องใช้เงินยี่สิบหมื่น มากมายขนาดนั้นฉันไม่มีปัญญา ที่จะหาคนเดียวได้ เอาเป็นว่าฉันขอมอบหน้าที่สร้างโบสถ์ให้เธอรับผิดชอบก็แล้วกัน ฉันเองจะช่วยบอกบุญญาติโยมเขา พระหนุ่มรู้สึกยินดีที่ท่านสมภารอนุญาตให้ไปเรียนวิชา ขณะเดียวกันก็รู้สึกหนักอกหนักใจในภาระใหญ่หลวงที่ได้รับมอบหมาย กระนั้นก็กราบเรียนหลวงพ่อช่อว่า ผมจะพยายามจนสุดความสามารถครับ ส่วนเรื่องคาถาเรียกเงินเรียกทอง ถ้าอาจารย์เชยท่านมี ผมก็จะขอเรียนจากท่าน ผมจะเดินทางพรุ่งนี้เลยนะครับ เรียนจบแล้วจะได้กลับมาช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์ รู้สึกว่าเธอใจร้อนเหมือนเดิมนะ แต่นั่นเป็นธรรมดาของคนหนุ่ม ตอนฉันอายุเท่าเธอก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เอาละเธอไปพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้ายังเรียนไม่จบ ให้กลับมาจำพรรษาที่วัดนี้ ออกพรรษาแล้วค่อยไปเรียนต่อ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจครับ ผมจะพยายามเรียนให้จบก่อนเข้าพรรษา ท่านตั้งใจว่าเมื่อออกพรรษาจะได้จาริกไปแสวงหาวิชาความรู้ กับอาจารย์องค์อื่นๆต่อไป คืนนั้นพระเจริญนอนคิดเรื่องจะหาเงินมาสร้างโบสถ์ ท่าน นึกถึงทอง สามสิบสองบาทที่ยักยอกมาจากป้าเหรียญ ตั้งใจว่าจะขายเพื่อนำเงินมาสร้างโบสถ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้แก เห็นว่าเวลานี้ราคาทองบาทละหนึ่งช่าง สามสิบสองบาทก็จะได้เงินมาสามสิบสองช่าง แต่เอ เงินสามสิบสองช่างเนี่ยมันกี่บาทหนอ ท่านก็จัดการบวกลบคูณหารในใจ คิดอยู่ค่อนข้างนานก็หาคำตอบไม่ได้ นึกเสียดายที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนในวัยเด็ก จะได้คิดเก่งๆเหมือนลูกคนจีนในตลาด พระหนุ่มรู้สึกรำคาญตัวเอง จึงลุกขึ้นจุดตะเกียงหาสมุดดินสอมาคิดราคาทองสามสิบสองบาท ไม่นานก็ได้คำตอบ โธ่เอ้ยก็แค่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง ราคาโบสถ์ตั้งยี่สิบหมื่น ต้องหาอีกเท่าไหร่นะ ท่านจัดการบวกลบคูณหารอีกโดยเขียนลงในสมุด โอ้โห ยังต้องอีกสามสิบเก้าหมื่น กับ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท พลันท่านก็คิดถึงแหวนเพชรที่แม่ประยงให้ เคยนำไปคืนเจ้าของตอนที่กลับจากวัดหนองโพใหม่ๆ แต่แม่ประยงเธอไม่ยอมรับคืน นอกจากนี้ยังขอร้องให้ท่านเก็บไว้เป็นที่ระลึก คิดว่ากลับจากวัดมะขามเฒ่าแล้ว ท่านจะไปพูดกับแม่ประยงเรื่องจะขายแหวนเพชร เพื่อนำเงินมาสร้างโบสถ์ เพราะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับท่าน ของมีค่า ย่อมไม่สมควรแก่สมณะ ก่อนเข้าพรรษาสิบห้าวัน พระเจริญก็เรียนจบวิชาคาถาอาคมต่างๆจากพระอาจารย์เชย ศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อศุข วัดคลองมะขามเฒ่า อาจารย์เชยอยู่กับหลวงพ่อศุขมาหลายปี หลวงพ่อศุขได้ถ่ายทอดวิชาให้อาจารย์เชย ก่อนที่ท่านจะมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระเจริญรู้สึกประทับใจในความเมตตาของพระอาจารย์เชย เพราะนอกจากท่านจะได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้ มาจากหลวงพ่อศุขได้ทั้งหมดแล้ว ยังมีอัธยาศัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความจริงใจกับทุกคน แม้จะมีความรู้เทียบเท่าหลวงพ่อศุข ช่างปิดกับหลวงตาอุ้ยวัดหนองโพ ราวขาวกับดำ วิชาที่พระเจริญชอบใจมากคือเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ และเสกผ้าอาบน้ำฝนให้เป็นกระต่าย ท่านเรียนได้อย่างรวดเร็วเพราะได้ฌานมาก่อน การเรียนอิทธิปาฏิหาริย์นั้นจะต้องสำเร็จฌานเสียก่อน หากไม่ได้ฌานก็เรียนไม่ได้ นอกจากสองวิชานี้แล้วท่านยังได้เรียนมายาสาไถต่างๆ ซึ่งบางอย่างก็คงนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากนัก และหากท่านใช้ไม่เป็นก็อาจจะเกิดโทษได้ พระเจริญเป็นคนฉลาด ท่านจดจำคำสอนหลวงพ่อเดิมที่ว่า ผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อน ดังนั้นจึงเรียนรู้ทุกอย่าง ที่อาจารย์เชยสอน จากนั้นก็ให้ฝึกฝนให้ชำนาญโดยมีอาจารย์เชยคอยช่วยเหลือ ท่านรวบรวมความรู้ทั้งหมดไว้เพื่อจะนำมาพิจารณาว่าอะไรควรนำมาใช้ อะไรไม่ควร เช่นวิชาเสกผ้าอาบน้ำฝนให้เป็นกระต่ายนั้น ท่านเห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะนำไปสอนญาติโยม ผ้าอาบน้ำฝนกลายเป็นกระต่ายได้ด้วยอำนาจพลังจิตก็จริง แต่มันก็เป็นได้ชั่วประเดี๋ยวเดียว เพียงห้านาทีให้หลังมันก็จะกลายเป็นผ้าอาบน้ำฝนตามเดิม นำไปแกงกินเป็นอาหารก็ไม่ได้ จึงไม่มีประโยชน์อันใด ส่วนวิชาเสกผลมะตูมให้คนท้องกินจะได้คลอดลูกง่ายนั้น ท่านคงจะนำไปใช้กับหญิงครรภ์แก่ ด้วยเคยรู้มาแล้วว่า ความทุกข์ของหญิงยามคลอดบุตรนั้นสาหัสสากันเพียงใด อาจารย์ครับ ท่านสมภารสั่งผมว่า ให้ขอคาถาเรียกเงินเรียกทองจากอาจารย์ด้วยครับ พระเจริญกราบเรียนอาจารย์เชยหลังจากเรียนวิชาอย่างอื่นจบแล้ว สมภารเธออยากได้เงินได้ทองไปทำไมล่ะ หรือว่าคิดจะสึกออกไปมีเมีย อาจารย์เชยถามยิ้มยิ้ม เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยๆสมภารบางรูปอายุตั้งหกสิบ เจ็ดสิบ มีเงินเก็บมากเพราะบวชมาหลายพรรษา จึงลาสิกขาไปได้เมียสาว เข้าตำรา พอมีเงินมีทองก็คิดจะครองคฤหัสถ์ เมื่อเงินหมดก็ถูกเมียทิ้ง หมดทางทำมาหากินต้องบากหน้ากลับมาพึ่งพระศาสนาอีก ครั้นจะไปทำไร่ไถนาเหมือนชาวบ้าน เขาก็ทำไม่ไหว เพราะสังขารไม่อำนวย พูดตามภาษาชาวบ้านก็คือแก่เกินแกงเสียแล้ว ท่านคงไม่คิดจะสึกกระมังครับ พระหนุ่มใช้คำว่าคง เพราะถ้าหลวงพ่อช่อเกิดสึกขึ้นมา ท่านจะได้ไม่เสียหน้ามากนัก ถ้า ไม่คิดจะสึกแล้วจะอยากได้เงินไถ่ทองไปทำไมล่ะ ท่านจะนำไปสร้างโบสถ์ครับอาจารย์ ท่านบอกว่าโบสถ์ที่จะสร้างนี้ราคาตั้งสี่สิบหมื่น พระเจริญกราบเรียนตามตรง วัดพรหมบุรีไม่มีโบสถ์หรอกหรือ มีครับอาจารย์แต่มันเก่าและทรุดโทรมมาก อายุตั้งร่วมร้อยปีแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็สร้างด้วยไม้ ท่านสมภารท่านอยากได้โบสถ์ปูนแบบสมัยใหม่ครับ ทำไมเธอไม่แนะนำให้ท่านบูรณะของเดิมใช้ล่ะ ทำไมจะต้องสร้างใหม่ให้เสียเงินเสียทองมากมายอย่างนั้น อาจารย์เชยพูดเสียงตำหนิ มันผุจนบูรณะไม่ไหวแล้วล่ะครับอาจารย์ ผมเองก็เห็นด้วยกับท่านสมภารว่า ถ้าเป็นโบสถ์ปูนจะได้อยู่นานกว่า ปลวกก็จะไม่กินเหมือนโบสถ์ไม้ อาจารย์โปรดให้คาถาเรียกเงินเรียกทองแก่ผมด้วยเถอะครับ ภิกษุวัยแปดสิบเศษ ยกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบ แล้วจึงว่า คาถาเรียกเงินเรียกทองไม่มีหรอกคุณเจริญ ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นผลมาจากการบำเพ็ญทานบารมี เป็นของเฉพาะตน ให้กันไม่ได้ ซื้อขายไม่ได้ ถ้ามีคาถาที่เธอว่ามาแล้วก็ คงไม่มีคนจนหรอกจริงไหม จริงครับอาจารย์ ผมก็ลืมข้อนี้ไป ถ้าเช่นนั้นผมอยากให้อาจารย์ช่วยตรวจสอบดูว่า อย่างผมเนี่ยมีกุศลพอจะสร้างโบสถ์สำเร็จไหมครับ แน่นอนเพราะเธอสร้างสมบารมีมาแต่ครั้งอดีตชาติ ในชาตินี้ก็จะได้สืบต่อกุศลนั้นอีก โบสถ์ของเธอสร้างเสร็จภายในสองปี หลังจากนั้นเธอก็จะได้สร้างโบสถ์อีกหลายหลัง เงินทองจะไหลมาเทมา ด้วยผลแห่งทานบารมีของเธอ อาจารย์เชยทำนายทายทัก ถ้าเช่นนั้นผมค่อยโล่งใจ แต่ที่อาจารย์ว่าผมจะสร้างโบสถ์อีกหลายหลัง นั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ แค่หลังเดียวก็ตั้งสี่สิบหมื่นแล้ว ถ้าเช่นนั้นผมค่อยโล่งใจแต่ที่อาจารย์ว่าผมจะสร้างโบสถ์อีกหลายหลังนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แค่หลังเดียวก็ตั้งสี่สิบหมื่นแล้ว ได้สิฉันดูหน้าเธอแล้ว อย่าว่าแต่เงินสี่สิบหมื่นเลย ต่อไปเงินเป็นร้อยหมื่นพันหมื่นเธอก็หาได้ เอาละยังไม่ต้องเชื่อที่ฉันพูด เอาไว้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆเสียก่อนแล้วค่อยเชื่อ ไม่เป็นไรครับผมเชื่อไว้ล่วงหน้าก็ได้ ใครๆก็พูดกันวาจาศักดิ์สิทธิ์ ผมน่ะมั่นใจเช่นนั้น เธออย่าเชื่อง่ายนักเลยคนเชื่อง่ายน่ะสอนยาก แต่คนเชื่อยากกลับสอนง่าย จำเอาไว้ อาจารย์พูดเหมือนหลวงพ่อเดิมเลยครับ อะไรเป็นความจริง ไม่ว่าใคร จะเป็นคนพูดมันก็ต้องจริงอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ เงียบกันไปชั่วครู่หนึ่งภิกษุหนุ่มจึงถามขึ้นว่า อาจารย์รู้จักหลวงพ่อช้างหรือเปล่าครับ หลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดตึกราชานะครับ ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ หลวงพ่อช้างท่านเป็นพระปฏิบัติเคร่งมาก ท่านเหาะได้จริงหรือเปล่าครับ จริง เพราะท่านสำเร็จฌานสมาบัติ และได้อภิญญา อาจารย์เชยตอบ เพราะหลวงพ่อสุขอาจารย์ของท่านเล่าเรื่องหลวงพ่อช้างให้ฟังหลายครั้ง และอาจารย์เหาะได้หรือเปล่าครับ เพราะอาจารย์ก็สำเร็จฌานสมาบัติ อย่าให้ฉันตอบเลย ฉันไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม มันเป็นอาบัติโทษ พระเจริญจึงกลับไปพูดถึงหลวงพ่อช้างว่า โยมยายบอกว่าหลวงพ่อช้างท่านเคยเหาะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ ไปพบมักกะลีผลด้วย มักกะลีผลมีจริงหรือครับ ถ้าเธอไม่เชื่อ ก็ลองไปพิสูจน์ดูก็ได้ แต่เธอต้องฝึกให้ได้ฌานแก่กล้ากว่านี้ เอาละฉันจะไปสรงน้ำแล้ว มีอะไรค่อยคุยกันวันหลัง วันนี้เอาไว้แค่นี้ พระเจริญจึงกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้วลุกออกมา กลับจากวัดคลองมะขามเฒ่าแล้ว พระเจริญไปที่บ้านแม่ประยง เพื่อขออนุญาตขายแหวนเพชร นำเงินมาสร้างโบสถ์ แม่ประยงยังคงยืนยัน ที่จะให้ท่านเก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่ก็ได้ออกปากว่าจะถวายเงินสร้างโบสถ์สองร้อยช่าง ซึ่งมากกว่าราคาแหวนเสียอีก ภิกษุหนุ่มจึงจำต้องเก็บแหวนวงนั้นไว้ต่อไป ก่อนเข้าพรรษาสามวัน หลวงพ่อช่อได้เรียกพระเจริญไปสั่งการว่า พรุ่งนี้ช่วยไปเรียรายเงินกับข้าวสารที่สุพรรณบุรีด้วยนะ ฉันเตรียมคนเตรียมเรือเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรือออกกี่โมงครับหลวงพ่อ ถ้าจะให้ดี ฉันเช้าเสร็จก็ไปเลย ค่อยไปฉันเพลเอาข้างหน้า หลวงพ่อไปด้วยหรือเปล่าครับ ฉันจะไปให้หนักเรือทำไม เธอไปรูปเดียวก็พอแล้วก็มีเด็กรุ่นหนุ่มอีกสามคน คนหนึ่งทำหน้าที่ขับเรือ อีกสองคนคอยยกข้าวสารที่ญาติโยมเขาถวาย ทั้งข้าวสารทั้งเงินก็คงตกหลายช่าง เด็กที่ไปด้วยเขารู้ทางดีหรือเปล่าครับ ผมกลัวจะไปหลง เกิดกลับวัดไม่ถูก โบสถ์หลวงพ่อไม่เสร็จนะครับ ท่านแกล้งยั่ว ทำไมจะไม่เสร็จ ในเมื่อหลวงพ่อสุขท่านว่าเสร็จก็ต้องเป็นไปตามที่ท่านบอก ฉันเชื่อในวาสนาบารมีของเธอ สมภารป้อนลูกยอ พระหนุ่มจึงยอตอบว่า ผมก็เชื่อในวาสนาบารมีของหลวงพ่อ ว่ามีความสามารถที่จะใช้ผมทำงานให้หลวงพ่อได้สำเร็จ เป็นคำเยินยอที่หลวงพ่อชอบไม่ชอบใจนัก จึงพูดตัดบทว่า เอาเถอะ กลับไปเตรียมงานได้แล้ว คืนนั้นพระเจริญตั้งใจ แผ่เมตตาไปยังญาติโยมที่ตั้งบ้านเรือนอยู่สองฝั่ง ที่เรือจะแล่นผ่าน ท่านสวดพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณ พาหุงมหากา และปิดท้ายด้วยกรณียเมตตาสูตร เก้าจบ จากนั้นจึงจำวัด เพื่อจะตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย